สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเนยแล้วก็น้องทับทิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวงานนะคะ คล้ายกับงานคริสต์มาสนะคะ ก็ยังไม่ยังยังไม่ทราบชื่อจริงๆนะเดี๋ยวป้ายอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่คือร้านชาปูนะคะ ดูคึกคักมากเลยนะคะ อยู่ติดเอ่ออยู่ที่นี่คือที่เทศบาลนะคะ ไป นำหน้าเลยสู
แสดงว่าเราสองคนตั้งใจลงไปทำไมหู แต่ว่าห้องเพลงแล้วก็ยืนฟังออก
เมื่อวานคึกคักกว่านี้นะคะ วันนี้ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ โอ้มะพร้าวสวย
พูดมากไปหน่อยแล้วปรบมือห่างกันนะเพลงต่อไป
นี่นะคะ
อันนี้คือบังคับให้ปรบมือ
ไปจ้ะไป
ยังแบบพันห้องกัน
อืม ไป ใช่
ใจที่ถูกความรักทิ้งขว้าง เดินผ่านทางที่โรยด้วยหยดน้ำตา ใจที่ยังมีแผล รอรักแท้เข้ามา ช่วยเยียวยาให้เจ็บมันจาง จากไป จนพบเจอคนที่ใจเคย คนร่วมทางขอเป็นเธอนั้นได้ไหมเอ่ย นิ้วก้อยเธอที่เย็น
สวย
หากยังขาดคนหลง ยังมองผ่านเลยคนที่เธอเคย ช่วยไว้ ให้เป็นฉันเคียงข้างได้ไหม
อันนี้คือของกินภาคเหนือนะคะ ดู
อยากไปถึงจุดหมายที่
อันนี้คือข้าวซอยน้อยนะคะ
ไป
ข้าวหลาม
ดวงตามีฝัน พระฤทัย ฝากใจ
ของกินไม่มีไม่เยอะแล้วนะ เพราะว่ามันเย็นแล้วอ่ะ อืมร้าน ร้านอาคาฟาร์มีมาเลย มาอยู่ตั้งไหนแล้ว
ออกกันเลย
ร้านหมาล่า เพราะเราเรามาเย็นแล้วก็เลยไม่ค่อยมี
มาช้ามาช้า
อืม เมื่อวานนี้เขาเห็นเขาลงในเฟซอะของกินแบบ แบบภาคเหนือนะคะ เยอะมากเลยนะคะ
เนี่ยเขาเก็บร้านกันแล้ว
อืม เก็บร้านกันแล้ว มีข้าวหลาม เริ่มน่าจะมาเช้าๆหน่อยไม่มีแล้วอ่ะ อ๋อ
มาคำปอม
มะขามป้อมสด ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ได้กินอะไรแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> มีแค่นี้อ่ะ
อืม
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยนะคะ ดู หลายชาติพันธุ์นะคะ แม่สายก็จะมีหลายชาติพันธุ์แบบเนี้ย มีสิบชาติพันธุ์นะคะ นี่นะคะ เนี่ย ตุ๊กตา อันไหนคือไทยใหญ่อะไหน
น่ารักมากเลยเด็กๆสองคน
ไหนชูไทยใหญ่เป็นอันไหน
ไทยใหญ่เหรอ นู่น
อ๋อ
มีมีผู้ชายอ่ะ เหลืองเขียวแรงไงที่หูแก
เหรอ ถ่ายรูปกันนะคะ นี่นะคะ จะอยู่หน้าถนนใหญ่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะส่องให้ดู ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ สืบสาน วันที่สิบ เมื่อวานวันที่สิบแปดหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เออจัดตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้เอง แล้วก็วันคริสต์มาสอีกสองวัน วันคริสต์มาส นะ <laughs> สวย ปีแรกเลยนะคะ ทุกปีก็ยังไม่เห็นมีนะคะ แต่ปีนี้มี ที่ข้างบนนี้ก็จะเป็นตลาดนัดวันเสาร์นะคะ จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ วันนั้นดูสิ ลองมาเข้าดู
ขอให้เธอเชื่อในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป
จะถ่ายถ่ายรูปใช่ไหม ถ่ายรูป
นี่นะคะ วันนี้พี่เนยของเรานะคะ <laughs> แล้วก็นี่ต้นคริสต์มาสนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่เขาใส่ชุดเอ่อไตไตเหนือเหรอ คนเมืองนะจ๊ะ คนเมืองเจ้า อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็จะมีเอ่ออะไรอะ เอ่อมามาบอกให้ข้ามทางอะไรอย่างเงี้ยกลัวมันมีอัน มีอุบัติเหตุนะคะ
เราจะไปเพลงกู้นะ
นี่นะคะก็คนก็จะมีแค่ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ
จงปล่อยวาง ความเข้มแข็ง
อยากถ่ายรูปตรงนั้น <laughs> พี่เนยอยากถ่ายรูปตรงนั้น ค่ะงานก็จะมีแค่ประมาณนี้นะคะมีไฟสวยๆแล้วก็มีคนมาขายของนะคะ มีไฟสวยมากต้นต้นมะพร้าวนะคะเขาแต่งสวยมากเลย พี่เนยมีอะไรไหมวันนี้ ก็ไม่ได้
ก็ขอฝากติดตามเพจบุ๊กส่วนตัวเลยนะคะ ชื่อน้องเนยสิริมอนะคะ ไปติดตามด้วยนะคะ
เฟซแฟนเพจของหนูด้วยนะคะทับทิมสิริมอเช่นกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวเราเอาเอาขึ้นให้เห็นเขาเขาเห็นด้วยนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะที่นี่ก็จะเป็นตลาดนัดวันเสาร์นะคะหลังจากที่เราไปที่นั่นเราก็จะมาแวะซื้อกับข้าวนะคะที่นู่นเขาเก็บแล้วนะคะเขาเก็บเช้านะคะเรามาดูกันว่ามีกับข้าวอะไร
เอาสอง ซื้อกันเลยค่ะ มีหลายอย่างค่ะ
อืม ขี้เกียจจูบอ่ะ ต้อง อย่างเงี้ย <laughs>
สามสิบบาทไหม
นี่นะคะน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
ผัดเผ็ด พริกแกง อันนี้ อันนี้นะ เอาข้าวด้วยไหมคะ
นี่นะคะหลังจากได้ต้มไก่ก็ต้มปลานะคะ น่ากินมาก
แกงส้มปลา
แกงอมปลา
อันนี้อุ๊บไก่เนอะ
ค่ะ
อุ๊บไก่เนี่ยอร่อย อันนี้ลาบหมูคั่วนี่ลาบปลา
นี่นะคะงานก็คร่าวๆประมาณนี้สวยมากเลยข้างทางดูเข้าไป